คุณผู้ชมไปที่จังหวัดตราดนะคะ การประกาศเคอร์ฟิวในพื้นที่ 5 อำเภอของจังหวัดตราดเมื่อคืนนี้เป็นคืนแรกค่ะ ประชาชนในพื้นที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ขณะเดียวกันก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะ ตั้งด่านตรวจ แล้วก็มีการเพิ่มมาตรการด้านความปลอดภัย เราจะไปติดตามจากคุณคำคุณยมนานะคะ รายงานจากจังหวัดตราดค่ะ คุณคำคุณเชิญค่ะ
ครับตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะครับก็ยังไม่มีรายงานการปะทะกันในพื้นที่ตามแนวชายแดนของจังหวัดตราดนะครับแต่ในขณะบรรยากาศในตัวเมืองชั้นในของอำเภอตราดเองเมื่อคืนที่ผ่านมาค่อนข้างจะเงียบเหงาครับด้วยความดูแลจากเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้มีการตั้งด่านตรวจเพื่อเป็นมาตรการรักษาความปลอดภัยให้กับชุมชนครับ ทีมข่าวได้ออกตรวจสอบบรรยากาศในพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับก็สังเกตเห็นชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเมืองต่างก็เร่งรีบเดินทางกลับบ้านกันนะครับก่อนถึงช่วงเวลากำหนดในเวลา 19 นาฬิกาที่ประกาศเคอร์ฟิวเอาไว้ซึ่งเป็นระยะเวลาตามที่ทางการกำหนดนะครับ ช่วงหัวค่ำครับบนถนนสายหลักอย่างถนนสุขุมวิทยังมีไฟส่องสว่างอยู่หลังเวลา 19 นาฬิกาเพื่อให้ประชาชนบางส่วนที่อาจจะตกค้างอยู่นอกเคหสถานหรือมีความจำเป็นที่ต้องเดินทางกลับบ้านให้ได้ใช้สัญจรอย่างปลอดภัยเป็นการยืดหยุ่นระยะเวลาเนื่องจากเป็นการประกาศเคอร์ฟิวในวันแรก แต่พอหลังจากนั้นเพียงไม่นานครับไฟส่องสว่างบนถนนสุขุมวิทบางพื้นที่ดับลงคาดว่าจะเป็นหนึ่งในมาตรการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ ขณะที่บ้านเรือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในตัวพื้นที่อำเภอเมืองชั้นในก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีแทบทุกหลังคาเรือนต่างก็ปิดไฟบริเวณนอกบ้านหรือลดแสงไฟให้น้อยลงก็เป็นหนึ่งในมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือครับ หลังจากคืนก่อนหน้านี้ครับพบว่ามีโดรนจากฝ่ายตรงข้ามบินเข้ามาในพื้นที่นายเกรียงไกรปัญญาพงศธรนายอำเภอเมืองตราดยอมรับว่ามีความกังวลเรื่องของการขยายพื้นที่เสี่ยงเข้ามาในตัวอำเภอเมืองชั้นในเพราะมีการตรวจพบว่าโดรนบินเข้ามาในพื้นที่ใกล้เขตตัวเมืองมากขึ้นจึงมีมาตรการให้เจ้าหน้าที่คอยระวังและเฝ้ารักษาความปลอดภัยในพื้นที่อย่างเข้มงวดครับ
ที่สำคัญคือเรากลัวว่าจะมีคนฝั่งตรงข้ามเนี่ย เข้ามารีโมทเข้ามา บังคับในเขตเมืองนะครับของเราเรากำลังให้เจ้าที่ทุกฝ่ายเนี่ยเร่งสำรวจนะครับ ว่ามีใครที่เข้ามาบ้างในวันนี้2 วันนี้นะครับจะมีการตั้งด่าน จุดตรวจจุดสกัดเนี่ยมากขึ้นนะมากขึ้นผู้ใดที่มีอาการแบบเห็นพฤติการที่ชอบไปถ่ายรูปตามที่ต่างๆเนี่ยเราก็จะล็อกนะครับล็อกมาหลายรายนะครับแต่บางรายก็พอสอบสวนแล้วก็อาจจะไม่ใช่อะไรเป็นต้นนะครับแต่ว่าก็ มีการเรียกเช็คตลอดครับ
การตั้งด่านก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการที่เจ้าหน้าที่ระวังรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดตลอดทั้งคืนมีประชาชนบางส่วนสัญจรผ่านจุดตรวจเนื่องจากอาจจะปรับตัวไม่ทันเพราะประกาศเคอร์ฟิวเป็นวันแรกเจ้าหน้าที่จึงประชาสัมพันธ์ให้รีบเดินทางกลับที่พักโดยเร็วที่สุด ขณะเดียวกันก็มีชาวต่างชาตินะครับเดินอยู่ในพื้นที่เจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปพูดคุยแจ้งถึงสถานการณ์ปัจจุบันให้ทราบและให้เดินทางกลับที่พักโดยเร็วที่สุดแต่ถ้าหากจำเป็นนะครับประชาชนในพื้นที่สามารถแจ้งกับผู้นำชุมชนหรือนายอำเภอแต่ละพื้นที่เพื่อขออนุญาตออกจากเคหสถานได้ ครับทั้ง3ท่านครับตามประกาศของเคอร์ฟิวนะครับก็ได้กำหนดไว้ที่5อำเภอนะครับในพื้นที่อำเภอบ่อไร่อำเภอคลองใหญ่อำเภอเมืองอำเภอแหลมงอบและอำเภอเขาสมิงนะครับ หากจำเป็นนะครับประชาชนสามารถแจ้งผู้นำชุมชนไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภอเพื่อที่จะเดินทางออกในเวลาเคอร์ฟิวที่กำหนดเอาไว้ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกานะครับส่วนบรรยากาศการสู้รบในพื้นที่ที่จังหวัดตราดในวันนี้นะครับตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ไม่ปรากฏว่าได้ยินเสียงปืนใหญ่เกิดขึ้นในพื้นที่ครับแต่ว่าในช่วงเช้านะครับก็ยังไม่ปรากฏเสียงปืนใหญ่เหมือน2วันที่ผ่านมาก็เป็นไปในทิศทางที่ดีครับ
คุณคำคุณค่ะ คุณคำคุณอยู่ที่จังหวัดตราดนะคะ เมื่อวานนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่มีการประกาศพื้นที่เคอร์ฟิวเช้านี้ออกมารายงานข้างนอกได้ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยต้องรายงานในที่พักนะคะ
อืม
เนื่องจากช่วงเวลาที่เรารายงานเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวกับการประกาศเคอร์ฟิวพอดีนะคะ
ครับต้องตามกันต่อในพื้นที่ทั้งตราดแล้วก็รวมไปถึงสระแก้วเพราะว่าทั้งสองพื้นที่มีการประกาศเคอร์ฟิวสถานการณ์ในพื้นที่ก็มีการปรับเปลี่ยนกันไปแบบรายวันด้วยนะครับ